โอ้ สวัสดีซอมบี้ว้ายเชี่ย โอ้มันก็เอากูจนสุดจริงๆเว้ยคนนี้ โอเคครับเพื่อนต้องแทงเพื่อนต้องแทงเพื่อนต้องแทง ลุง ไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้เชี่ยเอ้ยลุงขวาง ไม่โดนละสิ ตีไม่โดนละสิลุงบิวไป อ่าฮ่าเรียบร้อย ลุงบิวแทงให้ทีเนอร์ บิวต้องแทงบิว เอา อุ้ม นั่นแหละ เรียบร้อย โอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ไหนดูซิ perk โอเค4ช่อง แม่งเอ้ย จัดคลิปทั้งที ตัวกูแม่ง perk โล่งเลยเมื่อกี้ สตีฟ อ้าวพิมพ์ผิดแม่งเอ้ย สตีฟแฮร์ริงตันนี่ไง โอเค ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเจ้าสตีฟแฮร์ริงตันใน Dead by Daylight อย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วของเจ้าแนนซี่นะครับ ว่าวันนี้เราจะมาเล่นสตีฟกัน ก็ perk ของสตีฟเนี่ย เอาง่ายๆเลย ผมไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่านะ แต่ก็จะอธิบายทุกคนฟังนะครับ อันแรกเนี่ย perk ญาติมิตร อันนี้บอกว่า ถ้าเราโดนแขวนอยู่เนี่ย ถ้ามี sur อยู่ในระยะ 16 เมตรจาก ตะขอแล้วเนี่ย ตัวจับเวลาของตะขอจะหยุด 26 วินาทีนะครับ ก็คือ ตัวความคืบหน้าของ Entity เนี่ยจะไม่ขยับไปไหน ก็คือจะอยู่ตรงนั้น 26 วินาที แล้วค่อยขยับต่อ ต่อไปเป็น perk ต่ออายุ อันนี้บอกว่าทุกครั้งที่ อันนี้เราบอกว่าเราต้องช่วยเหลือเพื่อนคนนึงก่อน ต้องฮิวเพื่อนคนนึงให้เสร็จก่อน แล้วเราก็จะติด โอเค ผมอ่านแล้วเข้าใจแล้วตอนนี้ คือถ้าเกิดเราฮิวเพื่อนเนี่ย และเราไม่ติดสถานะผุพังเนาะ เราก็จะได้ perk นี้ขึ้นมา และ perk นี้บอกว่าถ้าเกิดเราถูกปลดลงจากตะขอเนี่ย หรือปลดตัวเองออกจากตะขอได้ เราจะติดเอฟเฟกต์ผุพัง 28 วินาที หลังจากนั้นเราจะแข็งแรงดีโดยอัตโนมัติเลย อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น perk ผู้พิทักษ์ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดเรา ช่วยผู้รอดชีวิตออกจากตะขอเรากับเพื่อนเนี่ย เอ้ย เพื่อนจะไม่ทิ้งรอยขีดข่วนหรือกองเลือดไว้ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์เร่งรีบ 7% เป็นเวลา 4 วิ ส่วนเราก็จะเห็นออร่าฆาตกร 8 วินาทีเนาะ โอเค มันมี perk ไว้ให้ช่วยเพื่อน ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ฮิวเพื่อนสินะ แม่งเอ้ย เห็นทีไรก็ขำตัวเองเหลือเกิน perk แม่งไม่มีอะไรเลย เฮ้ยให้ตายเถอะวะ อ่ะมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้วะ โอเคก่อนเข้าไปดูในคลิปนี้ก่อนเข้าไปดูเกม นี้นะครับที่เป็นสตีฟง่อยๆไม่มี perk อะไรเลยก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเนาะถ้าเกิดทุกคนทำครบหมดแล้วก็ ไปดูกันเลย โอ้ด่าน สถานีตำรวจ Raccoon City มาเลยครับเริ่มเกมมาแล้วก็ ปั่นไฟ ไม่รู้ผีตัวอะไรก็ปั่นไฟไปก่อน เฮ้ย แล้วดูชุดมันสิ ชุดขาดขาด มีให้2ชุดแต่ ชุดหนึ่งชุดธรรมดาอีกชุดหนึ่งชุดขาด ฉันก็ต้องเลือกชุดขาดขาดรุ่งริ่งอยู่แล้วสิ ใช่ไหม ว่าแต่ ผีมันอยู่ไหนวะเนี่ย ว้ายเหี้ย เฮ้ยนี่ตกใจจริง ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับมาอยู่แล้วครับ เป็นวินวอล์กโอ้โห วินวอล์ก2คลิปติด ไอ้ห่านราก เรียบร้อย แม่งเอ้ยกูเมมปากกด spacebar เลยเมื่อกี้ เพื่อนปัดให้เสร็จสักเครื่องไปสักเครื่องหนึ่งเพื่อน โอ้โหแล้วผีอย่าบอกนะผีแคมป์อ่ะ โอ้โห ผีแม่งแคมป์อ่ะ มันอยู่แค่เนี้ยเมื่อกี้มันอยู่จากซ้ายแล้วมันก็อยู่ขวาเมื่อกี้ เพื่อนจ๋ามาช่วยฉันสักคนได้ไหม นั่นแหละสวย นั่นแหละสวยงามเพื่อน ฉันแทงให้แล้วเพื่อน ใช้ชีวิตต่อนะ ใช้ชีวิตต่อใช้ชีวิตต่อกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วผีมาผีมาผีมา ผีมันจะฆ่ากูแล้ว โอ้ สวัสดีซอมบี้ว้ายเหี้ย โอ้มันก็เอากูจนสุดจริงๆเว้ยคนนี้ แม่งเอ้ย อยากได้อะไรกูขนาดนั้น โอเค ยากบอกเลยตอนนี้ยากยากมาก ต้องให้เพื่อนมาแทงอ่ะ ถ้าเพื่อนไม่แทงผมก็เล่นไม่ได้ตอนเนี้ย รู้สึกว่าในห้องข้างหน้า โอเคทัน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  โอ้ยเชี่ยไม่ทัน โอเคไม่เป็นไร จุกไปแล้ว4เครื่อง แม่งเอ้ย โอ้ยจุก5เครื่อง mission complete ในชีวิตกู <laughs> แต่ perk มันกูไม่ได้ใช้เลยนะ เพื่อนจ๋า ฉันทำให้ขนาดนี้ ต้องมาช่วยกันหน่อยแล้วเปล่า เฮ้ยเรามาดูมันยืนดิ โอ้ยชิโนวันตัวเดิมปะเนี่ย ตัวเดิมกับคลิปที่แล้วปะเนี่ย โอ้ ไอทุเลศ ลุงต้องช่วยนั่นแหละ เอา เราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนอะ โอเค โอเคครับเพื่อนต้องแทงเพื่อนต้องแทงเพื่อนต้องแทง ลุง ไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้เชี่ยเอ้ยลุงขวาง ลุงแม่งขวางทางอ่ะ โอ้ แม่งเฮ้ยกูไปเปิดประตูอีกประตูก็ได้ประตูอีกประตูอยู่ไหนวะ มันหายตัวมาแล้ว เออ ไม่เป็นไรเพื่อนกูรอดมึงตาย กูตายมึงรอดนั่นแหละสวย มันทำอะไรอ่ะเมื่อกี้มันจะบล็อกทางกูทำไม แม่งเอ้ย เกือบจะรอดอยู่แล้วแท้ๆอะแต่แบบ มันมีคนมายืนบล็อกทางอ่ะ ขอส่องโปรไฟล์หน่อยดิ ขอดูแป๊บ เดี๋ยวนะ เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลย ไอเนี่ย ไอ้ทุเรศเอ้ยแม่งบอกว่า เขาไม่ชอบสตีฟ เกี่ยวเชี่ยอะไรวะ กู report เลยครับ กู report เลยครับ ไหนดูดิ ไม่มีน้ำใจนักกีฬา block the way มันน่าจะเป็น อันไหนมากกว่ากันวะ นี่ไง เจอแล้ว ส่งแม่งเลย กูรายงานเลย นี่ เดี๋ยวกูบล็อกด้วย มึงไม่ต้องเจอกูอีกเลย โอ้ย ไปดูอีกเกมกันดีกว่า กูไม่ไหวละ มาครับ เรื่องของเกมที่แล้วก็ แล้วกันไป เกมนี้เอาใหม่ แต่เกมนี้ผมบอกเลยนะ ผมเห็นแก่ตัวแล้วนะ คือ ถ้าเพื่อนโดนแขวนตอนที่ประตูเปิดแล้วอะ ผมออกเลยนะ ผมไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยแบบไม่ช่วยจริงๆอะบอกเลย แต่ถ้าเกิดระหว่างเกมเนี้ย ช่วยเต็มที่ ไม่เอาอะคนแบบนี้ผมไม่ยอมรับในสังคมเดดบาย ไม่ยอม โอ้โห The Night หรอ ไม่ใช่ The Night ไอเชี่ยเวสเกอร์ กูไปก่อนเลย กูปาก่อนเลย นี่แน่ ปาก่อน ปาไปก่อนแผ่นไม้เนี่ย ไปไหน ไปไหนครับพี่ เอาพี่เจอผมอีกแล้วพี่ พี่เจอผมอีกแล้วพี่ ไม่เอาพี่ ไม่เอา ไม่เอา โอ้อะไรวะ โดดช้าชิบหายเลย ทำไมตัวละครกูมันโดดช้าจังอ่ะโอ้ไม่นะโอ้ที่โล่งโล่งจัดๆเลยจ้า ขอเด็ดหลบขอเด็ดหลบขอที่เล่น ไปก่อน โอเคเจอคอเด็ดแล้วกูไปแล้ว ไปแล้ว จุดได้หนึ่งเครื่องกูลากใส่เพื่อนแล้ว เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ หาเพื่อนแป๊บ เครื่องนี้ไม่อยู่ อ้าว เฮ้ยมึงวิ่งมาลายเดียวกับกูด้วยเหรอคอเด็ด โอ้ไม่ เฮ้ยเสียงทำไมอยู่ใกล้กูจังวะ อู้บ้านใหญ่โอเค แค่โทเทมเอาแต้มแป๊บ ขอโทษครับคอเด็ดเดี๋ยวผมฮิวให้เป็นการขอโทษนะ ขอโทษครับไม่ตั้งใจครับ แป๊บหนึ่ง ไปไหนให้ฮิว ฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้ เพื่อน เพื่อนแต่มันจะมาแล้วนะ เพื่อน เพื่อนจะให้ฉันฮิวจริงเหรอมันมาแล้วนะเพื่อน มันมาแล้วนะเพื่อน ไม่อยู่แล้วจ้า อยู่ไหน โอเคสวยอ้าว ฮิวให้กันหน่อยสิจ้า อยู่ไหนวะ แม่งเป็นวิกเกอร์เดินอ่ะ โอ้ยเชี่ย กูพลาดแล้วกูพลาดแล้วกูพลาดแล้วกูไม่น่ารอเพื่อนเลย
You're merely postponing the inevitable.
ไม่น่ารอเพื่อนเลยเมื่อกี้โอ้โห โอเคชิบหายแล้วกู ขออภัยในคำหยาบครับ ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ในเกม ปกติผมไม่พูดหยาบนะไม่พูดหยาบผมเป็นคนเรียบร้อยอ้าวเฮ้ย เพื่อนจ๋าลุงบิล บิล ฮิวก่อน เอาจริงผมรอมันแขวนแล้วให้เพื่อนช่วยลงมาก็ได้นะแต่ว่า รอไม่ไหววะ โอเค เพื่อนมีวงศาคณาญาติ ปั่นเครื่องนั้นไหมข้างหน้าเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวผมปั่นก่อนไม่มีแต้มปั่นเลยวะ เฮ้ยแต่ถ้าผมช่วยเพื่อนเพื่อนจะไม่ทิ้งรอยขีดข่วนนี่หว่าโอเค โอเคโอเคโอเค อ้าวโอเคเพื่อนช่วยกันละ งั้นปั่นไฟ เพื่อนเราเพิ่งโดนแขวนไปคนเดียวเอง ชิล ชิลจริง ไม้ผมไปกี่แผ่นเองวะ 3-4 แผ่นเอง อ่ะเรียบร้อยคอเด็กกูล่วงไปแล้ว ไม่เป็นไร ผีตัวนี้มันผีแคมป์เรารอช่วยกับเพื่อนได้ แต่ขอเวลาแป๊บเฮ้ย ห้องวีเลยเหรอ ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง มันเฝ้าห้องวีแน่เลยขอปั่นอีกสักเครื่องหนึ่งเพื่อน เครื่องหนึ่งไหวเนาะ ทนไม่ไหวแล้วโว้ยแม่งปั่นไฟกันไม่มีคนช่วยเพื่อนกูช่วยก็ได้ แม่งถึงจะแคมป์ก็เถอะ แน่จริงมึงมาไอ้เวสเกอร์หน้าตูด เนียนปั๊บ เดี๋ยวรอเวสเกอร์ออกจากบ้านอะ ไม่ได้เพื่อนจะ phase 2แล้วกูช่วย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  อ้าว phase 2เรียบร้อยแล้วเพื่อนกู แล้วผมช่วยเลย
Too bad you won't make it much further.
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยมีเอฟเฟกต์ก็ยังรีบอยู่อ่ะช่วยเลย เอาตัวรอด สวย เพราะผมนะ มีเพื่อนคอยช่วยอยู่ยังไงล่ะ ลุงบิวเนี่ยตัวจริง <laughs> ตัวจริงกูโดนตีไปแล้ว โอ้เงื้อมือเหล็กก้าโอเค ไม่มีปัญหาฮิวกันให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา เฮ้ยมึงฮิวกันแล้วมาช่วยกูก่อนไหมฮัลโหลฮัลโหล ดูใจคอคนเราไม่น่าจะมีใครมาช่วยนะนี่ ถ้าผีตัวนี้มีโนวันอีกนี่ด่าเลยอะบอกเลย เจอโนวัน2เกมติดไม่ใช่เรื่องที่ดี โอ้โหแล้วบิวจะมาทั้งนี้เลยเหรอ บิว เอาจริงเหรอบิว โอเคสวยบิวสวยครับ บิวไปเลยเดี๋ยวกันให้ เดี๋ยวระวังระหังให้ โอเคไม่ต้องระวังแล้ว ขอไปก่อนเลยแล้วกัน ขอเวลาครึ่งนาทีเดี๋ยวฉันจะกลับมาแบบ ฮีโร่ ที่หายเจ็บเป็นปลิดทิ้ง โอ้ยโดนใครยิงมาครับพี่ ดูมันดิโอ้ ปักเข้ากลางใจเลยมึง สงสัยถูกใจใครแน่นอน เอ๊ะแถวนี้ไม่มีอะไรให้ เก็บแต้มเลยเว้ย โทเทมก็ไม่มี แล้วเราก็หายเจ็บเป็นที่เรียบร้อย ปั่นไฟแป๊บ แล้วมันก็ยังคง อยู่เครื่องนั้นต่อไป เพราะว่าผมหาโทเทมทำลายดีกว่าเพราะดูทรงแล้วมัน ผมว่านะผมเปิดล่อเลยดีกว่า เปิดล่อเลยเปิดล่อเลย ยังไงก็ ไม่น่ามาทันอยู่แล้วผีอะ โอเค99ไม่โดนละสิตีไม่โดนละสิลุงบิวไป อ่าฮ่าเรียบร้อย ลุงบิวแทงให้ทีเนอร์ บิวต้องแทงบิว เอา อุ้ม นั่นแหละ เรียบร้อย สวยงามครับผม แหมใช้ skill ตอนจบเกมไม่ได้อะไรหรอกน้อง โคตร MVP ตานี้กูอะโคตร MVP เลยบอกเลย ง้อ แล้วก็เราก็รอดว่ะขอดูแต้มดี โหแต้ม 60,000 แรงบวก1ด้วยสวยงาม ก็ที่หนึ่งอะครับ ช่วยเพื่อนเยอะขนาดนี้ก็ต้องที่หนึ่งแล้วปะครับ ไหนดูโปรไฟล์ผีซิ ไม่บอกครับว่าเป็นคนประเทศอะไร แต่ไม่เป็นไร เรารอด โอเคครับ ก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Dead by Daylight Steve Harrington perk ประจำตัวเนาะ ก็ หลายๆคนอาจจะมองว่าผมก๊อป คอนเทนต์จากช่องอื่นๆหรือเปล่า อันนี้ผมมองว่า ผมอาจจะมี inspiration หรือกำลังใจมาจากช่องอื่นก็จริงเนาะในการเล่นเซต perk แบบนี้เนาะ แต่ว่านะใน Dead by Daylight เนี่ยมันก็เหมือนกับเกมอื่นๆนะ คือ ไม่ว่าจะเป็นเซตไอเทม ของ RV หรือว่าเซต perk จาก Dead by เนอะเราก็อาจจะใช้ซ้ำกันบ้างหรืออะไรพวกนี้เราแค่อยากเอามาให้ทุกคนเห็นว่า perk พวกเนี้ยมันทำอะไรได้ มันก็ไม่ต่างกับการที่เรามารีวิวตัวละครเหล่านั้นให้ทุกคนดูหรอกเนาะ ฉะนั้นใครที่บอกว่าผมก๊อปคอนเทนต์ก็ช่วยไปพิจารณาคำพูดตัวเองใหม่ด้วยนะครับ ผมอะดูคอมเมนต์ตลอดนะว่าใครพิมพ์อะไรมา แล้วก็ คอมเมนต์ไหนที่มันดูไม่สร้างสรรค์หรือ บ่งบอกถึงความเกลียดชัง หรือว่าพยายามจะทำให้เกิดเรื่องอะไรพวกนี้ผมก็จะพยายามลบออกไปเนอะเพื่อให้คนอื่นไม่ต้องมาเห็นไม่ต้องมานั่งอ่านอะไรที่มันไม่ดีนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย